หนังสือพระกรรมฐานสู่ล้านนานะครับผม เล่ม1เล่ม2นะครับผมเล่ม1ความหนา503หน้านะครับผมเล่ม2ความหนา568หน้านะครับเล่มละ380นะครับผม เป็นเรื่องราวของพระอาจารย์มั่นและลูกศิษย์ตอนที่ไปธุดงค์ที่ภาคเหนือนะครับผม อันนี้คือเล่มแรกนะครับสภาพดีนะครับ โดยรวบรวมจากหนังสือ แล้วก็เรื่องละ หนังสือแล้วก็ความทรงจำของลูกศิษย์หลายๆองค์ของพระอาจารย์มั่นนะครับผม นี้เป็นสารบัญนะครับ เจ้าคุณอุบาลีกับหลวงพระอาจารย์มั่นนะครับผม เจ้าคุณอุบาลีไปตั้งวงธรรมยุทธ์ในลาวนะครับผม เป็นเจ้าคณะวัดบรมนิวาสสร้างพระใหญ่ที่วัดเขาพระงามที่ลพบุรีนะครับธุดงค์ไปเชียงตุงนะครับ ทีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัยนะครับเพราะว่าพระอาจารย์มั่น ท่านเจอครูบาศรีวิชัยได้คุยกันได้นี่ด้วยนะครับผม2 ปีธุดงค์ไปในล้านนานะครับ จะรวบรวมจากลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นหลายๆองค์นะครับผมจากความทรงจำนะครับ เนื้อหาเยอะนะครับ รูปพระอาจารย์มั่นนะครับ อันนี้เป็น ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระครูวินัยธรด้วยนะครับผมเป็นที่วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่ อันนี้สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรนะครับ ตั้งคณะธรรมยุทธ์วัดหอธรรมนะครับ วัดหอธรรมจะอยู่ติดกับวัดเจดีย์หลวงนะครับผมเดี๋ยวนี้เหมือนจะ รวมกับวัดเจดีย์หลวงแล้วนะครับอันนี้คือพระเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับ อันนี้ตำนานวัดพระเจดีย์หลวงนะครับผมตำนานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณก่อนตั้งเมืองเชียงใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> นี่ก็รูปพระเจดีย์หลวงนะครับ อันนี้ในวิหารนะครับผมในวิหารหลวง วัดเจดีย์หลวงนะครับ เป็นเจ้าดารารัศมีนะครับผม กับเจ้าหลวงอินทวิชยานนท์นะครับ อันนี้เจ้าคุณอุบาลีนะครับผม หนังสือหนานะครับผม เล่มใหญ่ <coughs> ไม่ใช่เล่มใหญ่นะครับ เล่มขนาดพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าหนา เนื้อหาเยอะนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับผม เป็นตอนที่ว่า ไปเกี่ยวข้องไปรู้จักท่านครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่เป็นครูบาศรีวิชัยสมัยสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ อันนี้ก็จบเล่มแรกนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่2นะครับผม ความหนา 568 หน้านะครับ อันนี้เป็นทางจงกรมนะครับ ของพระอาจารย์มั่นที่บ้านแม่กอยนะครับ
บอกเลยครับบอกผมด้วยครับ บอกผมโลละ160ด้วยครับ บอก
อันนี้เป็นสารบัญของเล่ม2นะครับผม ท่านจะไปภาวนาแถว ห้วยน้ำลินนะครับผม เชียงดาว อันนี้พระอาจารย์วิริยังนะครับผม เป็นอีกท่านหนึ่งที่ทำประวัติ ทำหนังสือประวัติของพระอาจารย์มั่น แล้วก็ ในนี้ก็จะมีเป็น ส่วนเรื่องเล่าของพระอาจารย์วิริยังด้วยนะครับ จะเล่าประมาณว่าพระอาจารย์มั่นไปจำพรรษาไปปฏิบัติธรรมที่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง <coughs> ก็จะมีพวกลูกศิษย์แถวภาคอีสานตามขึ้นไป ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับผม แล้วพอตอนหลังก็จะมีลูกศิษย์ทางภาคอีสาน ขึ้นไปนิมนต์ให้ท่านลงมาจำพรรษาแถวภาคอีสานนะครับผม ท่านก็เลยลงมานะครับ เป็นการยุติการธุดงค์แถวภาคเหนือของ หลวงท่านพระอาจารย์มั่นนะครับผม เรื่องราวเยอะมากนะครับ แล้วท่านมีลูกศิษย์แถวภาคเหนือด้วยนะครับ อย่างครูบาคำแสน คุณาลังกาโลนะครับผม หลวงปู่คำแสนวัดป่าดอนมูล วัดสวนดอกอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือจบแล้วนะครับผม